คาถาพยาโยมปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติจิตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติจิตะเมตตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตัง ปะระชีว ah, ิน ah, ังสุขโตจุติจิตะเมตานิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติจิตะเมตานิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติจิตะเมตั นิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติจิตะเมตตานิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติจิตะเมตตานิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตัง ปะระชีวินังสุขโตจุติจิตะเมตต์นิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติจิตะเมตต์นิพพานังสุขโตจุติ